3 วิธีป้องกันโรคสมองเสื่อมที่ควรรู้ bluzone วิถีชีวิตที่ยั่งยืน โรคอัลไซเมอร์ เป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะสมองเสื่อม พบได้มากในกลุ่มผู้สูงอายุ โดยร่างกายจะแสดงอาการต่างๆออกมา เช่น การหลงลืม ความจำสั้น คิดเลขไม่ได้ ซึ่งโรคสมองเสื่อมสามารถป้องกันได้โดย 1. นอนอย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ ควรนอนอย่างต่ำ 7 ชั่วโมง ถ้านอนต่ำกว่า 5 ชั่วโมง สมองจะมีโอกาสเสื่อมเยอะขึ้น ยิ่งในผู้สูงอายุ ต่อมไพเนียลจะฝ่อ ทำให้เมลาโทนินผลิตน้อยลง จึงทำให้นอนไม่หลับ แต่ถ้ามีการผลิตเมลาโทนินออกมาเยอะ จะยิ่งทำให้ฮอร์โมนอื่นๆออกมาด้วย เช่น โกรทฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนเพศที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกาย และยังสัมพันธ์กับสารสื่อประสาทในสมอง ทำให้นอนหลับได้ดี ดังนั้น เมลาโทนินจึงจำเป็นในเรื่องการป้องกันโรคสมองเสื่อม 2. การให้ฮอร์โมนดี คนไข้สมองเสื่อม อายุ 60-80 ปี เป็นวัยที่ร่างกายเริ่มที่จะหลั่งฮอร์โมนออกมาน้อยลง ยิ่งเป็นวัยที่ควรต้องเติมฮอร์โมนเข้าไปมากที่สุด ซึ่งฮอร์โมนแทบทุกตัวในร่างกาย มีผลต่อโรคอัลไซเมอร์แทบทั้งหมด ฮอร์โมนตัวที่เด่นคือ ไทรอยด์ เมื่ออายุเริ่มมากขึ้น การสร้างต่อมไทรอยด์จะลดลง เมื่อไทรอยด์ลดลง พบว่าประสิทธิภาพการทำงานของสมองลดลงตามไปด้วย ทักษะการคิด จดจำ จะแย่ลง ทางเราจึงขอแนะนำให้ใช้อาหารเสริมที่เรียกว่า อาร์เมอร์ไทรอยด์ คุณประโยชน์ของอาร์เมอร์ไทรอยด์คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองให้มากยิ่งขึ้น 3. ทานให้น้อยลงและทำ IF ควรทำ IF 16:8 คือ ทานอาหารในช่วง 8 ชั่วโมง และอีก 16 ชั่วโมงไม่ทานอะไรเลย ยกเว้นน้ำเปล่าสามารถทานได้ค่ะ ซึ่งการทำ IF เมื่อไม่ทานอาหารจะเกิดการซ่อมแซมตัวเองของเซลล์ที่เรียกว่า ออโตฟาจี คือ เซลล์ปกติจะกินเซลล์ที่ไม่ดีไปนั่นเอง โดยสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อม จะมีโปรตีนที่เรียกว่าเทา หากเมื่อมีปริมาณสูงจะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้ เวลาที่ทำ IF เซลล์ปกติจะไปกินโปรตีนเทา ทำให้ปริมาณโปรตีนเทาลดน้อยลง และส่งผลให้มีโอกาสเกิดโรคอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมน้อยลงตามค่ะ เพราะฉะนั้นการทำ IF จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ค่ะ